สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เอ่อ ตอนที่เข้าโรงแรมใช่ไหมคะ น้องทิพย์ไม่ได้แนะนำโรงแรมให้พี่ๆทุกคนได้เห็นว่าทำไมน้องทิพย์ถึงจะมาพักโรงแรมที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกว่ามันติดกับอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
นี่นะคะพี่ๆทุกคน อันนี้คือถนนใหญ่นะคะ ก็ รถลารามที่ท่าขี้เหล็กก็เยอะเนาะ น้องทิพย์ก็จะออกมาถ่ายหน้า หน้าหน้าประตูทางเข้าของโรงแรมอะ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นโรงแรมด้วยเผื่อที่ใครจะสนใจเนาะ ถ้าน้องทิพย์ไปพักโรงแรมที่ไหนน้องทิพย์ก็ชอบที่จะไป ถ่ายคลิปหน้าโรงแรมให้คนอื่นเขารู้ว่าเราพักตรงไหน โรงแรมเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ มันมีประสบการณ์นั่นแหละ น้องทิพย์ก็ลงบางทีบางครั้งน้องทิพย์ก็ดูคลิปคนอื่นเขาไปพักโรงแรมนั่นแหละ เพื่อ ให้ไปหาโรงแรมจริงๆ แบบว่าโรงแรมนี้โรงแรมนู้นแบบเนี้ยก็หาไม่เป็นด้วยนะ ดูแต่ในคลิปคนอื่นเขาแล้วไปหาตามในคลิปแค่นั้นเองนะคะพี่ๆทุกคน นี่แหละน้องทิพย์ก็เลยอยากจะออกมาถ่ายข้างนอกให้พี่ๆทุกคนได้เห็น ถนนใหญ่ของท่าขี้เหล็กแล้วก็ค่อยเข้าไปในโรงแรมนะคะ ในประตูเข้าโรงแรมนะคะ
โอเค ก็เห็นข้างนอกแล้วนะคะ พี่ๆทุกคนก็เนี่ยน้องทิพย์เดินมา แล้วก็จะพาพี่ๆทุกคนไปดูโรงแรมน้องทิพย์นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ คือทำไมถึงมาพักเอ่อเมื่อก่อนทำไมถึงไม่พักไม่พักที่นี่นะคะ เพราะที่นี่มันจะอยู่ไกลจากเอ่อด่านมากเลยนะคะ อย่างที่น้องทิพย์ถ่ายให้เนาะมันมันไกลมากแล้วก็เอ่อถ้าจะนั่งเอ่อตอนที่เรามาธรรมดาเราไม่ได้ เราไม่ได้ เอามอเตอร์ไซค์มานะคะ อย่างวันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มา มันก็จะมันก็จะง่ายหน่อยค่ะ ถ้าเรามาพักที่เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงรถ แล้วก็ เงียบสงบมากนะคะ ก็โรงแรมที่นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีสระว่ายน้ำด้วย มัน มันเหมาะ มันเหมาะกับ เขาเรียกอะไร มันเหมาะกับ เราที่อยากจะเล่นน้ำด้วยนะคะ แต่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ เนี่ย โรงแรมชื่อ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า โรงแรมนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีคนเข้าๆออกเยอะนะ นะคะ ก็แล้วก็มาพักตรงนี้ เอ่อ ตรงท่าใกล้ๆท่าล้อหรือใกล้ๆด่านนู้นน่ะ มันราคามันหกร้อยนะคะ ราคามันหกร้อย หกร้อยบาทเลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีราคาให้เราเลือกด้วยนะคะว่า เอ่อ สอง สามร้อยขึ้นไปนะคะ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยขึ้นไป แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ แต่เราก็เลือกปานกลางคือ สี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยก็โอเคพอประมาณอยู่อย่างที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในรีวิวโรงแรมให้ดูนะคะพี่ทุกคน แล้วก็มาตรการเขาก็ดีมากนะคะ เข้าเข้าออกก็ต้องล้างมือเจลแอลกอฮอล์แล้วก็วัดไข้วัดอะไรด้วยนะคะพี่ๆทุกคน ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ แล้วอย่างหนึ่งสระว่ายน้ำที่นู่นน่ะ ก็ แต่ว่าเราต้องเสียค่าเข้าด้วยอะไรประมาณนี้มั้ง ตอนนี้น้องทิพย์เข้ามาที่ ในนี้แล้ว นะคะ นี่ รีวิวโรงแรมนิดนึงนะคะ นี่นะคะ โรงแรมน้องทิพย์อยู่ ถามว่า กับน้องอมพองนะคะ ถามว่าโรงแรมนี้ เอาตามรีวิวเลยนะ ก็ดีอยู่นะคะ ก็ดีอยู่ แต่ว่ามันอยู่นอกเมือง Wi-Fi ไม่ค่อยดี แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ไปไปมาถ้าไม่มีรถมันลำบากนะคะ Wi-Fi ก็ไม่ค่อยดีด้วย มันลำบากตรงนี้แหละพี่ๆทุกคน แล้วห้องน้ำห้องห้องน้ำก็ดีนะคะ ห้องน้ำดี มีน้ำร้อนน้ำอุ่นให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ แต่ <laughs> กระจกอ่ะ มันมองไม่เห็นหน้าน้องทิพย์เลย น้องทิพย์เตี้ยเกินไป เลยมองไม่เห็นหน้านะคะ ก็มีสบู่ ยาสระผมให้สบู่ให้หนึ่งก้อนนะคะ อืม โรงแรมเราก็ประมาณนี้นะคะ อืม ก็กว้างดีเหมือนกันอยู่ นอนสองคนก็พอได้อยู่นะคะ โอ้ย Wi-Fi ไม่ดีก็ต้องออกไปเล่นข้างนอกเอานะคะ เล่นข้างนอก ไม่รู้ว่าลงคลิปได้ไหมก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเน็ตน้องทิพย์ที่เอา Wi-Fi มาก็ไม่ ดีด้วยนะคะ พี่ๆทุกคน มันไม่ดี คือมันอยู่ห่างจากตัวเมืองมากเกินไปหรือไม่รู้นะคะ บ้านน้องทิพย์ยังใช้ได้ แต่ถ้าใน ที่ ท่าขี้เหล็กทำไมถึงใช้ไม่ได้ไม่รู้นะ Wi-Fi ของน้องทิพย์อะ ใช้ไม่ขึ้นเลยอะหงุดหงิดกับ Wi-Fi มากตอนนี้ ไม่ ถ้า Wi-Fi ไม่ดีแบบนี้อยากจะย้าย อยากจะย้ายโรงแรมมากกว่า ถ้าจะอยู่นานๆนะ เดี๋ยวเราถามน้องหอมพองก่อนว่ามันโอเค โอเคไหมที่ Wi-Fi เนาะ อืม อะไรประมาณนี้แหละ อืม ก็เห็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์ก็ ถ้ามีโอกาสได้ไป รีวิวที่สระว่ายน้ำเขาก็จะไปรีวิวนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าน้องทิพย์จะได้ไปเล่นน้ำไหมก็ไม่รู้มีมีโอกาสได้ไปเล่นไหมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูกันรอลุ้นกันนะคะ ว่าได้เล่นน้ำสระว่ายน้ำไหมนะคะ โอเคค่ะ ก็เอ่อเดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปกินข้าวทานอาหารอะไรกันประมาณนี้แหละ รอติดตามชมกันนะคะ
หากินมื้อนี้เราจะมัน
ไป โอ้ มือถือ ไปที่ไหนกัน
เราจะไปกินหมูกระทะนะคะ เพิ่มโปรตีนของเรานะคะ
จะไปแป๊บนึง
เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะ
หากุญแจให้ก่อน
เอาไว้
ไปค่ะ ไปกินหมูกระทะกันนะคะ <coughs> เส้นทางที่ไม่รู้จักเลยซ้ำ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ไปทางไหน <laughs> คือทุกครั้งที่มากินหมูกระทะก็มีน้าของต้องพาไปนะคะ แต่อันนี้คือเราจะไปกันเองนะคะ รู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้ ก็ไปดูไง ถ้าผิดก็เขาไม่ด่าเราหรอก
มั่วๆไปเนาะ
มั่วๆไป
จำได้อยู่มันจะไปทางเอ่อเส้นทางนู้นน่ะจำได้อยู่
ทางโรงพยาบาลใช่ไหม
<laughs> นั่นน่ะโรงพยาบาลโรงพยาบาลทางไหน
เออ ไม่ใช่ ตอนที่เราไปมันมืดใช่ไหม เราไม่รู้จักหรอก
อ่า เออไม่รู้จักไปจนมืดทุกครั้ง
ก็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 จำได้นิดๆหน่อยๆนะ
อ่า
โอเค
ก็ มามาเอ่อขับมอเตอร์ไซค์ท่าขี้เหล็กครั้งแรกนะ ว่าจะรอดไหม
รอดแหละ เชียงใหม่ขับมาแล้ว
โอ้ รถเยอะ
เอาหมวกกันน็อกมา
ไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่นะ
คนสวยไม่ใส่ แม่ใส่ใส่ <laughs> ไป เดี๋ยวไปหาหมูกระทะพร้อมๆกันนะคะ ว่าไปว่าจะไปถูกไหมเนาะอืมต่อติดตามชมนะคะ
นี่นะคะ ออกมาก็ถึงที่ถนนใหญ่เลย แต่ว่ารถเยอะมาก
มันไปไม่เปลี่ยนเลยอะ
<laughs> มันไม่เหมือนที่เมืองเราใช่ไหม เมืองเรานี่รถรถมีแค่นิดเดียวเองเนาะ
ไม่
แต่ว่าที่นี่คือรถมอเตอร์ไซค์เยอะมาก อ๋อไฟเขียวแล้ว
เดี๋ยวทางนู้นแดงก่อน จะได้ไป
อ๋อ อ๋อ
เราผ่าไปไม่ได้
ได้แล้วน่ะ ได้แล้วน่ะ
ก็นอน
นั่น
นอนรถไปแล้วรถไปแล้ว เกิดมา
มันนอกเข้ากรุง
วันนอกเข้ากรุง
ก็ใช่ไงมันนอกหมูขาวเตรียมฝั่งอะ
เอาทำมองเท้าจะได้
แล้วก็นี่ดองก็เห็นตัวไหน
เดียววะ
มันเอาเดียวแย่แต่ประกันในเดียวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
ทางนี้เหรอทางนี้จริงๆใช่ไหม
อืม
อืม
ถามว่าเรามาถึงหมูกระทะนี้ได้ยังไงก็คือ ใจนี่สั่นตึ๊บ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 เรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> คือเนาะอันที่จริงอ่ะตอนที่มากินหมูกระทะทุกครั้งก็มีน้าของหอมพองนะที่พามาทุกครั้งนะคะแต่ว่าครั้งนี้คือมาคนเดียวคือแบบ
มาเอง
เก้งเก้งกังกังงงงตรงไหนเดียวได้ตรงไหนเดียวไม่ได้ ถามหอมพองหอมพองก็ไม่รู้ถามน้องทิพย์น้องทิพย์ก็ไม่รู้นะคะก็มาถึงที่นี่ได้คือแบบ สุดยอดแล้วนะคะเพราะว่าเราก็เพิ่งขับมอเตอร์ไซค์ที่ท่าขี้เหล็กครั้งแรกถามว่าทางตอนที่น้องที่ไปขับที่เมืองไทยกับท่าขี้เหล็กเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะคะเพราะว่าท่าขี้เหล็กมันจะมีเส้นทางแบบสองเส้นทางเองนะคะมันเลี้ยวยากแล้วอย่างหนึ่งรถลาก็เยอะเออมันไม่เหมือนกรุงเทพไม่มันไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยมันจะมีเส้นทางของมันอยู่นะคะแล้วก็มีไฟแดงไฟอะไรของมันอยู่นะคะก็เลยแบบไม่ลำบากนะคะทางนู้นอะทางนี้มันลำบากมากเลยคือไปแบบ
เยอะ
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะคะโอเคค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านหมูกระทะแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกินหมูกระทะกันนะคะ วันนี้ใครจะเลี้ยงเอ่ยแม่เลี้ยง ตอนนี้เป็นแม่เลี้ยง
เลี้ยงอยู่ เลี้ยงอยู่เขาบอกว่าเท่าไหร่นะสองห้าเก้าเหรอเอามาสามร้อยพอ
เออ
เลี้ยงเลี้ยงหมดเลย
โอ้ ที่ลดราคาของน้องหอมฟองนี่ น่ากลัวมากเลยนะคะ
อืม
ลดราคาน้องหอมฟองน่ากลัวมากนะคะโอเคค่ะไป
ไปค่ะ
หืม หืม อืม ไทย เนื้อกุ้งมันบ่สด บ่สดเนื้อกุ้ง โอ้ได้กินกุ้ง สมใจมาก มันมันมันอ่ะอ๋อเหรอ
ฮะ เออ
มันกินกุ้งอ่ะ
ไม่กินหงอะไร
ทำไมเธอให้ฉันอ้วนแบบนี้ ไม่ปฏิเสธได้อ่ะ อิ่มยัง อิ่มมาก ไม่เอา เท่าไหร่เนี่ย
ทำไมไม่เอา
เหลียวเลี้ยงเอง
พูดแล้วห้ามห้ามคืนคำนะ
จะ
โอเค
ในในคลิปนี้เหลียวเลี้ยงเองนะคะเหลียว เหลียวไปคิดกันเอง อืมวันนี้ วันนี้คนละครึ่งนะเพราะว่าเราเราทำกิจกรรมคนละครึ่งนะคะ อืมทำไมใจดีจัง
พี่ทิพย์จะเลี้ยงนี่นา
เห็นว่าคนอื่นเขาจะเลี้ยงเนี่ยดูที่เอาใจมากเมื่อกี้นี่กินเอากินเอาไม่ไม่พูดไม่คุยไม่จาเลยนะอันนี้ดู เอาเลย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  เลี้ยงนางเอกนะคะ หน่อยขอถ่ายรูปหน่อย เป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้ยอิ่มมากเลยนะคะคุ้มมากๆเพราะเราเราเน้นกินกุ้งใช่ไหม
คือ คุ้มมากๆคุ้มหรือไม่คุ้ม ใช่ หอมพองอ่ะกินไม่เยอะนะกินนิดเดียวเองก็อิ่มแล้วอ่ะให้พี่ทิพย์กินทั้งหมดเลยอ่ะ
เนอะ อืม
<laughs> ก็ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะคะพี่ๆทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะสำหรับคืนนี้ก็พักโรงแรมตรงนี้นะคะโรงแรมยี่สิบเก้าเนาะ
อืมยี่สิบเก้า
โรงแรมยี่สิบเก้าก็เดี๋ยวลุยอีกทีนึงนะคะ Wi-Fi จะเป็นยังไงตอนกลางคืนจะลงคลิปได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องย้าย
อย่าเลย อืม
อันนี้ชอบตรงนี้นะคะเพราะมันสะดวกสบายดีแล้วก็เป็นส่วนตัวมากคือแบบมันเหมือนบ้านเนาะไปไหนอะไรมันไม่มันไม่รู้สึกว่าเหมือนโรงแรมเนาะเพราะข้างนอกมีที่นั่งอะไรเยอะแยะนั่งตรงไหนจุดไหนได้เออแบบนั้นแหละก็เลยชอบแต่ว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ได้อืม สะดวกสบาย
Wi-Fi ไม่ค่อยดีนะคะน้องทิพย์ก็เลยอยากจะ ก็รอดูอีกทีเมื่อกี้นี่โอ้โหกว่าจะโหลดเพลงได้กว่าจะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ มันไม่ได้เลย Wi-Fi อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะพี่ทุกคน โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะวันนี้ก็เหนื่อยๆทั้งวันแล้วได้ไปกินหมูกระทะได้ไปกินกุ้งสมใจและอร่อยมากวันนี้ใครเลี้ยงนะ
พี่ทิพย์นี่แหละไม่เมื่อกี้ให้ให้ตังค์บอกว่าให้คนละสองร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหม
<laughs> เออ
ก็ให้ให้พี่ทิพย์ไปสามร้อยแกไม่เอา
แกไม่เอา
แต่ตอนนี้คือแกจะเอาก็ไม่ให้เรานะ ของดีมีรอบเดียวเนาะเออ
<laughs> ของดีมีรอบเดียวไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เธอบอกว่าคนละสองร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม
สองร้อยห้าเก้า
ไม่เมื่อกี้เธอได้ยินเสียงว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วเธอมายื่นให้ฉันสามร้อยฉันก็ว่าเอ้าค่าน้ำแข็งค่านี่อีกละฉันก็คิดแบบนี้อีกดีฉันก็ไม่เอาสามร้อยอ่ะอืมตอนนี้อยากได้แล้วอ่ะ <laughs> แต่ก็ไม่หมดถึงสามร้อยนะเพราะว่าเราก็แบ่งๆกันก็น่าจะประมาณสองร้อย
กว่าๆนั่นแหละ
กว่าๆเนาะอืม มาเนี่ยอร่อยอิ่มแล้วก็หมูกระทะก็โสดไปกินก่อนใครก็คือ
ได้กุ้งตัวใหญ่
ได้กุ้งตัวใหญ่แล้วก็อร่อยมากแล้วก็อาหารเยอะมากโอ้โหกินไม่ท่วงไม่ กินไม่ถ้วนเลยนะคะอาหารเยอะมากเลยจริงๆนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปไหน พรุ่งนี้เราจะทำอะไรก็รอติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปอาบน้ำไป
ไปอาบน้ำ